ปล่อยด่วนก่อนใครคุณอ๋อมสกาวใจปล่อยมาอีกงวดหวยรัฐบาลหลังพาเข้ารางวัลใหญ่เลขเด็ดคุณอ๋อมสกาวใจปล่อยมาอีกงวดแล้วนะคะกับเลขลอตเตอรี่หวยรัฐบาลงวดประจำวันที่สิบหกพฤศจิกายนและล่าสุดด้านคนดังขึ้นชื่อเรื่องความแม่นอย่างคุณอ๋อมสกาวใจก็ได้มีการออกมาเคลื่อนไหวแจกเลขเด็ดกันอีกครั้งกับหวยรัฐบาลงวดวันที่สิบหกพฤศจิกายนต้องบอกเลยนะคะว่ารอบนี้คอหวยต่างคึกคักกันตั้งแต่เนิ่นๆเลยนะคะหลังหวยออกมาเพียงแค่เจ็ดวันแต่แนวทางใหม่ก็ได้เปิดมาให้แล้วโดยเลขเด็ดที่คุณอ๋อมสกาวใจได้ออกมาปล่อยให้แฟนๆคอหวยได้ตามกันนั้นก็คือเลข แปด เจ็ด หก แปด เจ็ด หก หนึ่ง สี่ สาม เจ็ด สาม ศูนย์ สอง ศูนย์ เจ็ด ศูนย์ หนึ่ง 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 แปด ศูนย์ หก เก้า หนึ่ง และ สอง หก สาม สาม สอง ศูนย์ นั่นเองนะคะสำหรับใครนะคะกำลังมองหาแนวทางไม่ว่าจะเป็นหวยพม่าหวยฮานอยหวยลาวกดไปที่คลิปถัดไปได้เลยนะคะหรือหากท่านใดกำลังมองหาช่องทางซื้อหวยออนไลน์กดมาที่ลิงก์ด้านล่างได้เลยนะคะสำหรับวันนี้ข่าวด่วนเลขดังก็ขอตัวลาไปก่อนสวัสดีค่ะ